สวัสดีครับกลับพบกับผมแวนแอดมินจากเพจวิศวกรสอนลงทุนในรายการเล่าให้ฟัง อี พี นี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Mar-A-Lago Accord คืออะไร ทำไมทรัมป์ถึงใช้สิ่งนี้เป็นตัวกำหนดการต่อรองการค้าของโลก เราต้องมารู้ก่อนครับว่า Mar-A-Lago Accord จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนชื่อที่พักตากอากาศของทรัมป์หรือประธานาธิบดีอเมริกาคนปัจจุบัน แนวคิด Mar-A-Lago Accord เนี่ยมันคือการที่เขาเนี่ยจะทำยังไงดีล่ะที่จะดึงให้อเมริกาเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง คือปัจจุบันเนี่ยพื้นฐานก็คืออเมริกาเนี่ยอยู่ในสภาวะที่หนึ่งเป็นผู้นำเข้าหลักของโลกก็คือโรงงานอยู่ทั่วโลกเลยแต่ไม่ค่อยมีในอเมริกา กับข้อสองก็คืออเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้าไปทั่วโลก ขาดดุลการค้าหมายความว่าส่งออกไปเนี่ยน้อยกว่านำเข้าเยอะๆเลย แล้วก็อีกข้อนึงก็คืออเมริกาเนี่ยอยู่ในสภาวะการคลังที่ขาดดุล คือเราขายของได้น้อยเนาะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราต้องใช้จ่ายเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเนี่ยการกู้ยืมเงินก็เลยเป็นทางออกของอเมริกามาตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ทศวรรษนั้นเป็นต้นมา ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้ประธานาธิบดีคนปัจจุบันอย่างทรัมป์เนี่ยน่าจะรัฐบาลของเขานะครับ เริ่มคิดแล้วว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง ที่จะดึงให้อเมริกาพึ่งพาตัวเองได้ แข่งขันได้ในการส่งออก แล้วก็แก้ปัญหาการคลังที่ติดลบมาเรื่อยๆ อเมริกามองไปรอบโลกครับ เห็นว่าประเทศทุกประเทศที่ได้ดุลการค้ากับอเมริกาเนี่ยเขาคือผู้ที่เอาเปรียบอเมริกาหรือเปล่า คือขายของดีกว่าเราเนี่ยได้เงินกลับไปทุกปีทุกปีเลยเนี่ยแล้วก็ยังเอาเงินนั้นมาถือพันธบัตรเราเป็นเจ้าหนี้เราต่ออีก ตรงนี้อเมริกาเริ่มคิดกระบวนการต่อรอง สิ่งที่เกิดขึ้นอันแรกเลยของปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่ช่วง เมษายนที่ผ่านมาตามแนวคิดมาอาราโกเนี่ยก็คือการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ ได้ขึ้นกำแพงภาษีเรียกว่าเทไปทั่วโลกสาดไปทั่วโลก ประเทศที่โดนหนักสุดก็คงไม่พ้นประเทศจีน แล้วก็กลุ่มประเทศพันธมิตรของจีน รวมถึงกลุ่มประเทศอื่นๆทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยในหลักหลายสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นกำแพงภาษี มันมีผลเนี่ยทำให้เกิดความคาดหวังว่าทำให้การส่งออกของทุกประเทศเนี่ยหดตัวลงเพื่อที่จะปรับปรุงดุลการค้าของอเมริกาให้ดีขึ้น หลายๆคนก็คิดว่านี่คือสิ่งที่อเมริกาจะ implement ไปแล้วไม่คุยเจรจาต่อรอง ผลกลับกันคือไม่ใช่นะครับ หลังจากขึ้นกำแพงภาษีไปครั้งที่หนึ่งช่วงต้นเดือนเอพริลประเทศจีนเขาก็ไม่ยอม เขาก็ขึ้นกำแพงภาษีกลับ อเมริกาก็ขึ้นต่ออีก ขึ้นกันไปขึ้นกันมาเนี่ยไปจบที่ประมาณ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ คือประมาณว่าถ้าจะนำเข้าสินค้าจากจีนมาที่อเมริกาเนี่ยผู้นำเข้าต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนถึงสองเท่าขึ้นไปของราคาปกติ ตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้เกิดความสั่นไหวในเศรษฐกิจของอเมริกา นะตลาดหุ้นตกอย่างรุนแรง ตลาดพันธบัตรอเมริกาเนี่ยมีความผันผวนอย่างมาก ตรงนี้เองเนี่ยส่งผลทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์และรัฐบาลเนี่ยต้องหยุดการขึ้นกำแพงภาษีก็คือที่ขึ้นไปเนี่ยหยุดไว้ก่อน เก้าสิบ วัน แล้วก็มาเจรจาตกลงกัน เราอาจจะคิดว่ามันจบแล้วแต่จริงๆแล้วเราต้องไปดูอีกทีนะครับตอนเดือนกรกฎาคมกลางเดือนเป็นต้นไปนะว่ายังจะคุยกันแบบเดิมไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออเมริกาได้ทำสิ่งหนึ่งสำเร็จไปแล้วคือการเรียกทุกประเทศทั่วโลกทั้งพันธมิตรทั้งคู่แข่งพันธมิตรก็ยกตัวอย่างนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้เวียดนามคู่แข่งก็อย่างจีนอย่างจริงๆมีแค่จีนนะว่าเกาหลีเหนือกับรัสเซียไม่คุยถ้าไม่อยากจะโดนกำแพงภาษีตัวนี้คุณจะต้องเสนอบางอย่างให้กับเราอันนี้อเมริกาพูดกับทั้งพันธมิตรและคู่แข่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นไต้หวันเวียดนามคุณต้องมาตั้งโรงงานในประเทศอเมริกาเพิ่มขึ้นเพื่อที่เราจะได้ลดกำแพงภาษีให้กับคุณอันนี้ก็คือข้อต่อรองหนึ่งของอเมริกาที่มีต่อพันธมิตรของเขาประเทศไทยคุณต้องนำเข้าสินค้าการเกษตรของอเมริกาเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะชดเชยดุลการค้าที่คุณได้ดุลอย่างมหาศาลต่อประเทศของเราตรงนี้เองเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่ากำแพงภาษีหรือ tariff ที่ทรัมป์ประกาศใช้ในช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยมันก็คือบัตรเชิญทุกประเทศทั่วโลกมาเจรจาต่อรองถึงเงื่อนไขที่ทำให้อเมริกาเนี่ยได้ดุลการค้าหรือลดการขาดดุลการค้ามากขึ้นในอนาคตนัดที่สองที่เขาได้เลยก็คือการเริ่มเนื้อหาที่บอกว่าจะทำยังไงให้ประเทศต่างๆที่ได้ดุลเนี่ยมาตั้งโรงงานในประเทศของเขาคือบริษัทเอกชนในประเทศเหล่านั้นเนี่ยอย่างไต้หวันอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้เนี่ยเฮ้ยคุณต้องมาตั้งโรงงานในประเทศอเมริกานะตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นภาพว่าอเมริกากำลังจะเริ่มที่จะดึงการผลิตกลับไปที่ประเทศของเขาเพิ่มขึ้นเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหานอกจากดุลการค้าระหว่างอเมริกากับจีนแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศกับอเมริกากับกลุ่มบริกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนเกาหลีเหนือบราซิลอะไรพวกนี้มีปัญหาขัดแย้งกันอยู่สิ่งที่อาจจะนำไปสู่สงครามโลกสงครามตัวแทนใดๆก็ตามเนี่ยอเมริกาก็ต้องคิดแล้วครับว่าวันนี้เองเนี่ยโรงงานผลิตหรือ supply chain ของเราเนี่ยมันพร้อมที่จะรับสภาวะสงครามเหล่านั้นแล้วหรือยังและข้อสุดท้ายเรื่องของปัญหาหนี้สินในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปดูตัวเลขที่อเมริกาจะต้องกู้หนี้ใหม่เพื่อมาใช้หนี้เก่าหรือเราเรียกว่า refinance หนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มากที่สุดนับไปอีกสิบปีข้างหน้าปี สองพันยี่สิบห้า คือเป็นตัวเลขมากที่สุดถึงระดับประมาณเจ็ด trillion ดอลลาร์ขึ้นไปแปลว่าในปีนี้เองอเมริกาต้องกู้หนี้ใหม่เยอะมากทีนี้จะทำยังไงล่ะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาคนไม่ค่อยเชื่อมั่นในดอลลาร์สหรัฐไม่เชื่อมั่นในพันธบัตรรัฐบาลอเมริกามีการเทขายพันธบัตรออกมาของประเทศจีนอย่างที่อเมริกาไปยึดพวกพันธบัตรจากรัสเซียเนี่ยทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นเพิ่มขึ้นจนทุกคนในกลุ่มประเทศที่ไม่ใช่พันธมิตรเนี่ยไปซื้อทองคำเพิ่มเติมขึ้นไปการประกาศ tariff เองหรือการดำเนินนโยบายตามหลัก Mar-A-Lago Accord เองเนี่ยก็จะเป็นการเรียกพันธมิตรต่างๆที่เป็นเจ้าหนี้ของเขานะครับนอกจากที่มาเจรจาต่อรองเรื่องการค้าแล้วเนี่ยคุณจะต้องปล่อยกู้เราต่อไปวิธีการก็คือแบบที่เคยทำไปแล้วคือต้องซื้อพันธบัตรอเมริกาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ใช้ในการต่อรองของอเมริกาในปีนี้ ตรงนี้เองเนี่ยก็เพื่อเตรียมอเมริกาให้พร้อมนะครับ ในเรื่องของภาระการคลัง ในเรื่องของการผลิตต่างๆ โรงงานต่างๆ รวมถึงการขาดดุลการค้าที่จะลดลงได้ไหมในอนาคต เพราะสุดท้ายเพื่อนๆต้องไม่ลืมครับ วันนี้ความขัดแย้งมันชัดเจน อเมริกาก็เป็นขั้วหนึ่ง ผู้นำฝั่งตะวันตก จีนก็เป็นขั้วหนึ่ง ผู้นำฝั่งตะวันออก วันหนึ่งก็ต้องมีความขัดแย้งที่มัน develop เพิ่มเติมขึ้นไป จนเกิดเป็นปัญหาระดับโลก อาจจะนำไปสู่สงครามตัวแทน สงครามโลกในอนาคต ดังนั้นการที่อเมริกาประกาศหรือดำเนินนโยบายแบบ Plaza Accord ในอดีตเนี่ย ก็คือ Mar-A-Lago Accord ในปีนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของเขาสำหรับความขัดแย้งที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกัน นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับว่า Mar-A-Lago Accord คืออะไร มันทำงานประมาณไหนทำไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะเพิ่มความได้เปรียบของอเมริกาต่อเพื่อนๆในโลกยังไง และประเทศที่เป็นลูกหนี้ระดับโลกอย่างอเมริกาจะรอดพ้นไปได้ไหม เพื่อนๆอาจจะต้องติดตามกันในอีกไม่เกิน เก้าสิบ วันที่จะถึงนี้ว่ามันจะรุนแรงเพิ่มขึ้น มีการขึ้นภาษีใส่กันมากขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็คือต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดในปีนี้สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยสวัสดีครับ
ประเทศไทยจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างคะจากกรณีนี้
คือเราอ่ะเป็นเป็นประเทศที่ได้ดุลการค้าของอเมริกา ภาษีที่เกิดขึ้นอย่างอย่างตอนแรกที่เขาตั้งเราประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าผู้ส่งออกเราจะได้รับผลกระทบแหละ คือสมมติเราเราเคยขาย หนึ่งร้อย บาทไปที่อเมริกา มันอาจจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท ผู้บริโภคในอเมริกาอาจจะคิดว่าเฮ้ยของสินค้าไทยแพงขึ้น เมื่อเทียบกับสินค้าอื่นๆที่ถูกขึ้นกำแพงภาษีน้อยกว่า ก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าอาจจะส่งผลเกี่ยวกับผู้ส่งออกที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงถ้ารัฐบาลเราไปเจรจาว่าจะลดการขาดดุลการค้ากับอเมริกาโดยการนำเข้า เช่นนำเข้าเนื้อวัว เนื้อสัตว์ วัสดุต่างๆ การเกษตร ผลไม้ต่างๆ แอปเปิลอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะกระทบผู้ผลิตภายในประเทศ เช่นผู้ผลิตเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะได้รับผลกระทบ เพราะว่าสินค้าในอเมริกาเขาอาจจะ ราคาใกล้ๆเรา แต่คุณภาพอาจจะดูดีกว่า ก็จะเกิดความแข่งขันในบ้านเรามากขึ้น โดยสรุปก็คือส่งผลกระทบแน่นอนแต่ว่ามันอยู่ที่ระดับผู้นำเราแล้วว่า หนึ่ง จะจบกำแพงภาษีที่ที่ตรงไหน เช่นจาก สามสิบเจ็ด วันนี้หยุดไป เก้าสิบ วันเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะจบได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ กับข้อที่สองคือดีลในการคุยกันในการลดการขาดดุลของอเมริกากับไทยเนี่ยมันคืออะไร เช่นนำเข้าเพิ่มขึ้นอ๋อต้องซื้อเครื่องบินอเมริกาไหมเราขายหมูไปได้เยอะเราก็ซื้อเครื่องบินมาเครื่องเดียวแล้วก็ชดเชยการขาดดุลได้อะไรเงี้ยอยู่ที่ผู้นำเราไปเจรจาเลยการที่ทำขึ้นกำแพงภาษีกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังไปเนี่ยเขาใช้อำนาจประธานาธิบดีในการออก executive order ได้เลย พอขึ้นไปแล้วเนี่ยหน่วยงานกำกับของรัฐอ่ะก็ต้องทำตามเพราะเป็นคำสั่งประธานาธิบดีพอพอเขาประกาศปุ๊บทุกคนก็เริ่มคิดเฮ้ยเราต้องไปคุยกับทรัมป์เราต้องออกไปคุยกับทรัมป์เราต้องไปเสนอให้ทรัมป์อะไรบ้างนู่นนี่นั่นเป็นวิธีการหนึ่งที่อเมริกาทำโดยที่ทุกคนเนี่ยงงมากว่าการที่อเมริกาเคยเป็นพี่ใหญ่มาโดยตลอดเฮ้ยทุกคนเจรจา การค้าเสรี มีพหุภาคี เป็นพันธมิตร ตอนนี้ไม่ใช่บล็อกทั้งหมด ไม่มีเอาแล้วพหุภาคี ไม่เอาแล้วการค้าเสรี เราต้องมี ความเป็นชาตินิยม ปกป้องสิทธิ์ของอเมริกามากขึ้น อย่าไปช่วยประเทศอื่นๆนัก เขาได้เปรียบเรามานานแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นเครื่องมือในการเรียกมาคุย อาจจะนำไปสู่ขั้นว่าปัญหาหนี้สินมันเนี่ยที่อเมริกามีอยู่ในปีเนี้ยที่ต้องกู้เงินใหม่เจ็ดกว่าเจ็ดล้านล้านเนี่ยถ้าเจรจาต่อรองกันลงตัว โอเค ประเทศไทยคุณไม่ต้องนำเข้าอะไรเราเพิ่มก็ได้ คุณส่งของได้เหมือนเดิมอ่ะเราขออย่างหนึ่งคุณช่วยซื้อพันธบัตรร้อยปีของเราได้ไหมคือเป็นเจ้าหนี้ร้อยปีให้เราหน่อย แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังอยู่ในช่วงการเจรจาเนาะเราไม่รู้หรอกแต่ว่านักวิชาการที่เขาวิเคราะห์กันอ่ะคืออเมริกามีปัญหาอย่างที่บอกมีอยู่สามส่วนหลักๆขาดดุลการค้าเยอะโรงงานไปอยู่ทั่วโลกเลยไม่ได้อยู่ในอเมริกาเลยถ้ามีปัญหาระดับโลกสงครามโลกเนี่ยไม่รู้จะผลิตยังไงข้อสุดท้ายคือมีหนี้เยอะเขาก็จะเอาสามตัวนี้ไปคุย อาจจะเป็นหนึ่งในการคุย
คือ เราก็รู้ว่าประเทศไทยเราอะพี่มีหนี้เยอะมากใช่ไหมพี่แบบไม่รู้กี่ล้านล้านแล้วอะ
อืม อืม
แล้วคือเขามาขอให้เราอย่างนี้แล้วเราจะเราจะเราจะได้เหรอพี่เราจะถือพันธบัตรเขาได้เหรอ
ในการที่ประเทศไทยเข้าไปถือพันธบัตรของอเมริกาเนี่ยหลักการมันคือว่าเราขายของได้เยอะกว่าเขาส่งเข้ามาที่เราคือเรานำเข้าน้อยกว่าขายของไปที่เขาเราจะเรียกว่าเราได้ดุลการค้าสมมติ สี่หมื่น ล้านเหรียญไอ้ สี่หมื่น ล้านเหรียญเนี่ยเรามีทางเลือกเราจะเอาไปถือคือนำกลับมาเป็นทุนสำรองเป็นในรูปของเงินดอลลาร์เลยก็ได้เงินสำรองในรูปดอลลาร์เนี่ยเอกชนที่เขาได้กำไรเนี่ยเขาจะไปถือพันธบัตรอเมริกาก็ได้เพื่อที่จะได้ดอกเบี้ยแต่ตอนเขาดึงไอ้พันธบัตรกลับอ่ะมันก็ต้องไปเป็นทุนสำรองแบงก์ชาติเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะถูก convert ที่แบงก์ชาติไทยอ่ะให้เป็นเงินบาทไอ้ที่เราบอกว่าไปถือพันธบัตรเพิ่มขึ้นอ่ะมันคือทุนสำรองเราก็จะบวมขึ้นในรูปของเงินดอลลาร์แต่เราก็จะหนีออกจาก ดอลลาร์ ไม่ได้แต่บางประเทศอย่างเช่นจีนเนี่ยเขาลดอันนี้ลงดอลลาร์ลงในทุนสำรองแต่เขาเพิ่มทองคำแต่ถ้าไทยทำแบบนั้นก็อาจจะโดนแบบโดนกำแพงภาษีแบบจีนอ่ะเพราะว่าอเมริกาไม่ชอบคือทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะยุติสงครามเขาโทษถึงขั้นว่าที่มีสงครามรัสเซียยูเครนน่ะลูกของไบเดนได้ประโยชน์เพราะเป็นตัวแทนในการนำของไปขายอาวุธสงครามอ่ะแต่ทรัมป์เองอ่ะก็หนุนอิสราเอลเต็มที่จำได้ไหมที่มันบอกเองว่ามันลอบฆ่านายพล อิหร่านปีสองพันยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ายุติบริษัทขายของก็ไปต่อไม่ได้ขายเครื่องบินรบขายอาวุธขายยารักษาขายยุทโธปกรณ์ในสงครามแต่ถ้ามากเกินไปเงินเฟ้อก็เยอะเขาก็ต้อง balance คือเหมือนจะเข้าใจว่าน่าจะยุติฝั่งยุโรปแต่ฝั่งตะวันออกกลางก็หึมๆเงินไปต่อ